ส่วนที่ฌาปนสถานกองทัพบกสาขากองทัพภาคที่สองวัดสุทธจินดาวรวิหารจังหวัดนครราชสีมาได้ทำการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตที่เป็นหญิงค่ะอายุ แปดสิบแปด ปีและเป็นครอบครัวของกำลังพลในกองทัพภาคที่สองเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี โดยฌาปนสถานกองทัพบกสาขากองทัพภาคที่สองได้ดำเนินการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายนี้เป็นลำดับที่ สิบสอง และเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ หนึ่งร้อยแปด ของจังหวัดซึ่งได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาในการบรรจุศพ และเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานช่วยในการเคลื่อนย้ายศพมาประกอบพิธีฌาปนกิจซึ่งก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ ทางกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สองได้มอบหมายให้มณฑลฐานบกที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ความช่วยเหลือในวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการฐานบกในการใช้ฌาปนสถานในเครือกองทัพบกดูแลประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ